สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ไม่มีภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวนะครับ แต่วันนี้สายล่าจะมี ภาพคลิปข่าวอะไรที่สายล่าเชื่อว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา หรือธิดาลำเพลินเงินล้าน โล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่ง แต่ล่าเชื่อว่าทุกคนก็คงได้ติดตามเมื่อวานนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับ เอฟ ซี ชาวนาแก นครพนม เขาเรียกว่าสมกับ การรอคอยนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้สายล่าก็เป็นห่วง เป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องฟ้าเรื่องฝนเพราะว่าทุกพื้นที่ของภาคอีสาน โดนพายุฤดูร้อนเมื่อคืนอยู่ที่มหาสารคามโกสุมพิสัยเป็นวงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เลื่อนได้ยกเลิกงานเมื่อคืนที่แล้วเลื่อนมาจัดเป็นวันนี้ด้วยพิษของพายุฤดูร้อนตกแรงมากบ้านสายล่าก็เอาการเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติมันเป็นอะไรที่เราไม่อยากให้เกิดแต่ว่า มันเป็นธรรมชาติมันเกิดมาแล้วเราก็ต้องยอมรับมันในจุดนั้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคืนเมื่อวานช่วงบ่ายๆตั้งเวทีอยู่ที่ บ้านหนองสัง อำเภอนาแก แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ใจใจหายใจคว่ำ ฝนก็มาแรงมาสองครั้งสองคราวทุกสิ่งทุกอย่างก็สงบนิ่งนี่แหละครับเขาเรียกว่าฟ้าเป็นใจ ให้กับชาวอำเภอนาแกบ้านหนองสังได้สมความปรารถนาสมกับการรอคอยเมื่อเช้านี้เห็นแล้วดีใจกับทาง ทั้งดีใจทั้งทางหมอลำและทางผู้จัด แฟนคลับ เอฟ ซี คอหมอลำของแท้ ไม่หนีไปไหนเลยเมื่อคืนโอ้โหสุดยอดที่สุดเต้ยลาจนหกโมงเช้าแฟนคลับ เอฟ ซี แน่นถนัดดูแล้วเหมือนกับ ไม่หนีไปไหนเลยทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าสมกับ ความรอคอยการที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเมื่อวานนี้ช่วงปูเสือปูสาดบรรยากาศ แฟนคลับ เอฟ ซี รุ่นใหญ่ๆก็ให้สัมภาษณ์แล้วมันเป็นอะไรที่ สายล่ามาเห็นคลิปคลิปหนึ่งของทางช่องใหญ่ คำพูดของคุณแม่ เอฟ ซี ที่เป็นแม่ค้าแม่ขายอยู่ในตลาดสดนาแกพูดอะไรเป็นอะไรที่ สายล่าเคยพูดเคยนำเสนอไปแล้วว่า อุ๋งอิ๋งคือสาวน้อย สาวน้อยคืออุ๋งอิ๋ง แล้วคำพูดที่สายล่าเคยพูดไป ก็เป็นอะไรที่เป็นจริงแล้ว เป็นอะไรที่สายล่าได้ยินสายล่าขนลุก พูดแล้วก็ขนลุกนะครับ พูดเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ สายล่าพูดไปว่าอีกสิบปียี่สิบปี เราก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ เห็นสาวน้อยก็ต้องเห็นอุ๋งอิ๋ง เห็นอุ๋งอิ๋งก็ต้องเห็นสาวน้อย แล้วคำพูดเมื่อวานนี้คุณแม่ เอฟ ซี พูดออกมาจากปากเลยว่า เห็นสาวน้อยไปเดินตลาด นี่แหละครับ เห็นสาวน้อยไปเดินตลาด ไม่ได้เห็นอุ๋งอิ๋งนะ เห็นสาวน้อย ก็นี่แหละครับ เห็นสาวน้อย สายล่าก็พูดแล้วว่า เห็นสาวน้อยก็ต้องเห็นอุ๋งอิ๋ง เห็นอุ๋งอิ๋งก็ต้องเห็นสาวน้อย พูดย้ำเป็นอะไรที่สายล่าได้ยินแล้ว สายล่าก็ขนลุก วันนี้สายล่ามีภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนของแอดมินตัวหลูไปสัมภาษณ์แฟนคลับ เอฟ ซี รุ่นใหญ่ แล้วก็เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ตัวยง เป็นอะไรที่สุดยอดที่สุด สายล่าเก็บภาพบรรยากาศนั้นไปรับฟังรับชมก่อนครับ
ครับผม
ถ้าขวัญใจจะบอกอยู่ไปปูเลยแม่ไปปูเลย
แม่ได้จับ
ครับผม
วันนี้ดีแล้วก็แล้วกันล่ะ
สาวน้อยแล้วเมื่อเช้านี้
ใช่ครับผมใช่ครับเป็นวันสุดท้ายนะครับแม่ครับผม
สาวน้อยมาเดินตลาดเมื่อเช้านี้ได้ได้คุยด้วยแล้ว
อ๋อได้เจอได้เจอนะได้เจอแล้วครับผม
ได้จับมือด้วย
โอ้ได้จับมือน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับผม
จ้า
แล้วเป็นยังไงครับผมเอ่อแม่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมานานแล้วยังครับ
ติดตามตลอดที่โทรศัพท์
ตั้งแต่ วันแรกไปเข้าสาวน้อย
ดูเพจดูไอ้นั่นดูไลน์
อ๋อ
ตั้งแต่วันแรกเลย
ครับผมอ่าแล้วเห็นอ่าการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการของน้องเป็นยังไงบ้างครับแม่ครับ
ดีขึ้น
ดีใช่ไหมครับผม
แล้วเปลี่ยนแปลงเยอะ
แต่เสียอย่างเดียว
ครับ
การเปลี่ยนแปลงเยอะแยะ
แกไม่ ไม่ลำถึงสว่างแกลำแป๊บเดียวแล้วก็ไปนะ
อ่า ใช่แต่ว่าแกคือแกอ่าเขาเรียกว่าน้องแกขึ้นโชว์เยอะครับผม
เออ
ครับใช่ครับผม แต่ว่าแกขั้นถึงน้องขึ้นฉากฉากด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้อยู่ถึงเช้าเพราะว่าบางบางครั้งบางทีมจะมีงานมีงานเช้ามีอะไรเงี้ยครับ
แก แกมาตีสามเมื่อคืนมา อันลูกที่ทำงานอยู่ปั๊มไหน
ครับ
ตลอดแกมาถ่ายรูปตลอด
ครับผม
แล้วมาลงเซเว่นเด้
นะครับผม อ๋อแม่ติดตามมาตั้งแต่น้องเข้าวงใหม่ๆเลยใช่ไหมครับผม
ตั้งแต่มาที่แรกที่แรก
ใช่ครับเป็นไงครับน้องน่ารักไหมครับแม่
อยากจับมืออยู่จับมือที่พิการนะเขาว่ามันมี
ได้
อ๋อมือหมานเขาเรียกมือหมานนะแม่อ่าเรียกมือหมาน
โชค มือมา
จับได้ไหมจับ
จับได้ครับจับได้ครับผม
เป็นเป็นเพชร
ได้ไหมตรงเวทีจับได้ไหม
หมานใช่ไหม
เขาเรียกว่ามือหมานครับผมเป็นผู้เขาเรียกเขาเรียกอ่าบางอ่าเขาเรียกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแม่เขาเรียกว่าเป็นมือมือกวักเงินกวักทอง
แม่น่ะถูกหวยสองรอบ
อ่ามือหมานมือหมานเขาเรียกมือหมาน
แกบอกเลข
เมื่อเช้านี่คนเยอะ
ครับแม่ ใช่ครับผม
ได้ได้แต่ไป
แล้ววันนี้
ใช่
จับแขน
พักผ่อนอยู่หรือเปล่า
แต่ว่าใช่ได้จับได้นะครับแต่อย่าไปบีบเพราะ
เฉย
เออแกไปนอนรีสอร์ทรู้อยู่แกไปนอนรีสอร์ท
ว่าน้องนิ้วจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ว่า แต่ว่ามือหมานเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมือกวักเงินกวักทองมือเรียกทรัพย์นิ้วเรียกทรัพย์
เดี๋ยวนี้ไปพักผ่อนเขาเดี๋ยวนี้นะ
ครับผม แต่ว่าเมื่อเช้าแม่เจอได้ถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปที่ตลาดนะแกเพราะว่าแม่ขายของอยู่ที่นั่นไง
ที่ตลาด อ๋อครับผม
ไปอยู่ได้พี่พักอยู่เนาะ ยังยังไม่นั่นเลยได้ลายเซ็นด้วย
ครับอ๋อได้ลายเซ็นด้วยครับผม อันนี้ก็
ตรงกลางอยู่บ่นี่
ข้างใน
เป็นไงครับ ได้ยินคำพูดของ คุณแม่ เอฟ ซี ที่เป็นแม่ค้า เห็น สาวน้อยไปเดินตลาดแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนก็คงได้เห็นภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้อยู่ที่ตลาดสดนาแกโอ้โหสุดยอดที่สุดเป็นอะไรที่น่าประทับใจพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี พ่อค้าแม่ขาย ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีทุกสิ่งทุกอย่างคุณแม่ เอฟ ซี ท่านนี้สายล่าขึ้นให้ดูอีกครั้งคุณแม่ท่านนี้ปลื้มมากแล้วเวลา เวลาคำพูดของคุณแม่ เอฟ ซี ท่านนี้พูด ท่าน เขาเรียกว่าใส่อารมณ์มาก เขาเขาเรียกว่า เวลาแอดมินตูรูบอกเกี่ยวกับมือของน้องมือโชคมือหมานคุณแม่ เอฟ ซี ท่านนี้หน้าตานี่เขาเรียกว่า เอาจริงเอาจัง เขาอึ้งอ่ะอึ้งต้องถามถามแอดมินว่าจับได้ไหมมือ แอดมินแอดมินตูรูก็บอกว่าจับได้แต่คุณแม่ท่านนี้ได้จับแขนแล้วก็ได้ถ่ายรูปแล้วก็ได้ลายเซ็นก็ยังเอามาโชว์อยู่นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นภาพแบบนี้มันเป็นอะไรที่สุดมหัศจรรย์สุดวิเศษ ความรัก ความรักของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เราเห็นมาโดยตลอดล้วนแต่มี เขาเรียกว่ารุ่นอาวุโสทั้งนั้นเลยยิ่งพ่อค้าแม่ขาย พักนี้เป็นอะไรเขาเรียกว่า อุ๋งอิ๋งเป็นขวัญใจ ตลาดแตกของแท้ทุกสิ่งทุกอย่างไปเดินตลาดที่ไหนเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่น มีแต่รอยยิ้มมีแต่สีสันพ่อค้าแม่ขายต่างดีใจทุกคน อยากจะให้สิ่งนั้นอยากให้สิ่งนี้กับน้องอยู่ตลอดเวลาเพราะเขาเชื่อว่า ในในแล้วของน้องในพลังงานอันวิเศษของน้องต้องมีอะไรที่ พิเศษเขาถึงอยากหยิบนั่นอยากหยิบนี่ให้เพราะว่าให้ไปแล้วการค้าการขายก็จะ ได้โชคได้ลาภจะได้รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณนี้อันนี้คือความเชื่อส่วนตัวของของแต่ละคนที่เขาเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากใจเกิดจากความศรัทธาแล้วความศรัทธานี้เราก็เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ทุกวันมันเป็นอะไรที่สุดมหัศจรรย์แล้วคุณแม่อีกท่านหนึ่งเขาบอกว่า อุ๋งอิ๋งเสียอย่างเดียวเสียที่น้องไม่ได้อยู่ ไม่ได้โชว์ทั้งคืนก็นี่แหละครับเขาเรียกว่า <coughs> คอหมอลำของแท้เพราะเขาเห็นส่วนมากเขาจะเห็นรุ่นเก่าๆก็จะเห็นนางเอกนางเอกหมอลำลำสว่างแต่คำว่านางเอกของอุ๋งอิ๋งคือซุปเปอร์สตาร์ทางแอดมินตัวหลูก็ อธิบายให้ให้ฟังว่าน้องน้องโชว์เสร็จแล้วก็ขึ้นขึ้นฉากฉากหนึ่งเพราะว่าบางวันน้องก็ต้องควบงานสองงานสามงานนี่ครับทุกสิ่งทุกอย่างเราได้ยินแล้วเราได้เห็นแล้วมันก็เป็นอะไรมันเป็นอะไรที่ประทับใจเราทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความสุขเห็นพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ต่างยิ้มได้เป็นอะไรที่สุดมหัศจรรย์แล้วก็ก็เรียกว่า เป็นอะไรที่สุดปลื้มสำหรับความรักของอุ๋งอิ๋งอย่าลืมนะครับอุ๋งอิ๋งคือสาวน้อยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคำพูดคนแรกเลยที่สายล่าตั้งแต่พูดคุยข่าว ของอุ๋งอิ๋งมานี่มีคุณแม่ เอฟ ซี ท่านนี้พูดอะไรที่ถูกใจอีกอีกท่านหนึ่งแล้วก็พูดเหมือนที่สายล่าพูดเรียกอุ๋งอิ๋งไม่ได้เรียกนะครับเรียกต้องเรียกสาวน้อยมาเดินตลาดมันเป็นอะไรที่สุดประทับใจครับวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ ถือเขาเรียกว่า ถือเป็นวันพักผ่อนวันหนึ่งวันนี้วันพักผ่อนวันพักแรมทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับตากตำทำงานมา มันเหน็ดเหนื่อยได้กว่าจะได้มี วันพักผ่อน มันก็หายากวันนี้สายล่าเชื่อว่าทุกคนต้องเก็บเรี่ยวเก็บแรงเป็นอย่างดีทุกสิ่งทุกอย่างภาพบรรยากาศโดยรวมเมื่อวานนี้ยอมใจเลยแฟนคลับ เอฟ ซี ชาวนาแกเมื่อวานนี้ขนแตงโมไปให้หนึ่งคันรถแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนพ่อกรรชัยอยากกินแกงผักหวาน แม่ เอฟ ซี ก็ไปแกงมาให้ตะคุหนึ่ง <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปที่ไหนเราก็จะเห็นสิ่งดีๆแฟนคลับ เอฟ ซี ในชุมชนนั้นๆเขามาต้อนรับเขาเรียกว่าต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีเห็นศิลปินอยากกินอะไร เขาก็สรรหามาให้เมื่อวานนี้ก็แตงโมหนึ่งรถทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าบารมีของอุ๋งอิ๋งทั้งสิ้นแต่ล่าเชื่ออย่างนั้นมันเป็นอะไรที่สุดประทับใจเมื่อคืนก็ถ้าจะพูดไม่ได้เลยก็ขาด ถ้าไม่พูดเลยมันก็จะขาดอะไรไปสักอย่างเป็นการเปิดตัวของพ่อโจทุกสิ่งทุกอย่างเราได้ยินคำเปิดตัวของผู้เป็นพ่อให้กับลูกสาวมันเป็นอะไรที่สุดมหัศจรรย์ได้ยินทีไรขนลุกทุกทีทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับพ่อลูกคู่บุญสรรสร้างแต่สิ่งดีๆมาให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่ตลอดวันที่สิบสามนะครับอย่าลืมสิบสามกรกฎาคมนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น แต่ล่าเชื่อว่าทุกคนคงไม่ลืมแน่นอนเพราะว่าวันนั้น เป็นวันเขาเรียกว่าวันพิเศษของหัวใจของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนทั่วบ้านทั่วเมือง วันที่ เป็นวันที่ไปเป่าเค้กเป่าเทียนให้น้อง เป็นวันคล้ายวันเกิดปีที่สิบเก้าของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใครไปไม่ได้ก็กำลังใจไป สายล่าเชื่อว่าวันนั้นจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อีกวันหนึ่งแล้วก็เป็นวันที่เปิดตัวภาพยนตร์คายอ้อเขาเรียกว่ารอบกาล่าดินเนอร์แล้ววันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดกรกฎาคมทุกคนก็มีนัดกันทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วทุกโรงภาพยนตร์คายอ้อเข้าฉายทั่วทุกโรงภาพยนตร์วันนั้นเราไปให้เราเข้าไปชมให้กำลังใจบอสโจไปส่งกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งกันแบบท่วมท้นวันนั้นเป็นวันอะไรที่เราจะได้รู้ว่าคายอ้อเป็นแบบไหนสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่มีจริงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่เรารอคอยอีกสองเดือนเราก็จะได้ชมกันทุกสิ่งทุกอย่างแต่ล่าเชื่อว่ามีแต่สิ่งดีๆที่ ที่บอสโจนำมาสรรสร้างให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยอย่างมากทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับ ผู้บริหารสมองเพชรเขาทำอะไรแต่ละอย่าง เขาต้อง นำสิ่งดีๆมาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ภาพบรรยากาศโดยรวมแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างสุดยอดอะยะเมื่อคืนคนสายล่าเท่าที่สายล่าดู ภาพบรรยากาศเมื่อคืนก็น่าจะ ห้าพัน หกพัน ขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับ สมกับการรอคอยครับ คลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมาก มาให้ชมภาพบรรยากาศคำพูดของคุณแม่ เอฟ ซี ที่เรียกอุ๋งอิ๋ง แต่ไม่ได้เรียกชื่ออุ๋งอิ๋ง เรียกว่าสาวน้อยไปเดินตลาด เห็นแล้วก็มีแต่รอยยิ้มครับ ฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคย ขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ